สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจ เชฟทีปคนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาที่วัดกู้นะครับ มาที่วัดกู้เพื่อที่จะมาขอตัวเลขนำโชคกับพระนางเรือร่มนะครับ พระนางเรือร่มวัดกู้นะครับ ตามที่ มีหลายๆท่านบอกมานะครับก่อนที่จะไปขอตัวเลขนำโชคกับพระนางเรือล่มนะครับให้มาขอตัวเลขนำโชคกับหลวงพ่อสมหวังก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขอตัวเลขกับพระนางเรือล่มนะครับซึ่งตรงหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อสมหวังนะครับก็มีคาถาบูชานะครับ พระพุทธไสยญาตินะครับ นี่นะครับก็เป็น เอาละครับแอดมินก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็สวด ขอตัวเลขนำโชคกับพระนางเรือล่มไปแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับแอดมินก็จะขอจุดตัวเลขธูปเสียงทายนะครับ เพื่อลุ้นตัวเลขงวดของวันที่ หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้านะครับ เอาละครับแอดมินก็จุดธูปเสียงทายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเลขธูปนะครับแอดมินก็จะ ส่องตัวเลขนำโชคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แอดมินก็จะขอส่องตัวเลขนำโชคบนเรือของ พระนางเรือล่มด้วยนะครับ เรือประทับนั่งนะครับ ก็เป็นจุดเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับที่แอดมินมาขอตัวเลขนำโชคนะครับจะขอลุ้นอีกสักงวดหนึ่งนะครับณบริเวณนี้นะครับ ลมดีนะเนี่ยครับ เหมือนชุดไทย ดังปัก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 เลย นะครับ อันนี้ก็มีศาลพ่อปู่แม่ย่านะศาลปู่ตา ศาลปู่ตายายนะ อันนี้ก็เป็นจุดงวดที่แล้วนะครับที่แอดมินได้ลองเสี่ยงทายนะครับขอตัวเลขนำโชคนะครับ ในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินว่าจะลอง ขอกับพระนางเรือร่มนะครับ เสี่ยงทายบริเวณหัวเรือนะครับเพราะว่า ตั้งแต่แอดมินเดินทางมายังไม่เคยเสี่ยงทายแล้วก็ ดูตัวเลขนำโชคบนบริเวณหัวเรือเลยนะครับ งวดนี้แอดมินคิดว่านะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะขอกับ สมเด็จท่านนะครับ ขอให้เห็นตัวเลขนำโชคที่บริเวณหัวเรือนะครับ อ่ะเลขธูปก็มาแล้วนะครับตัวแรกนะครับ เลขธูปก็น่าจะเป็นเลขสามนะครับตัวแรกนะครับ เลขธูปค่อนข้างชัดเจนด้วยนะครับ เลขธูปค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างชัดเลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่า เลขสามงวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ อืมเป็น ภาพจำลองนะครับพระนางนะครับ ภาพจำลอง ภาพจำลองพระนางเรือล่มนะครับ ที่ตั้ง ประดิษฐานเอาไว้บริเวณหัวเรือนะครับ อุ้ย ตรงนี้เหมือนจะเป็น ตกน้ำมันหรือเปล่า หัวเรือตกน้ำมันหรือเปล่าครับเนี่ยครับ โอ้ถ้าหัวเรือตกน้ำมันไม่แน่นะครับงวดนี้นะครับ เอาละครับ เนี่ยครับเหมือนจะเป็นหัวเรือตกน้ำมันด้วยนะครับ น่าจะเป็นลางดีนะครับงวดนี้ นะครับอาจจะมีโชคก็ได้นะครับเพราะว่า หัวเรือตกน้ำมันนะครับ อืมเนี่ยก่อนถูแอดมินมองเห็นเหมือนจะเป็นห้าสอง นะครับเดี๋ยวขอ สาธุสาธุนะครับ ขอสมเด็จพระนางเรือล่มนะครับ ช่วยดลบันดาลให้ ลูกช้างได้เห็นตัวเลขนำโชคในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยเถอะสาธุนะครับ สองตัวสามตัวแล้วแต่ สมเด็จท่านจะเมตตา อืมเนี่ยครับเลขห้าชัด เหมือนแอดมินเห็นเหมือนเป็นเลขห้า เลขแปด ตรงนี้เหมือนจะเป็นเลขหนึ่งไม่หนึ่งก็เจ็ดนะ นะครับ แต่มองไกลๆเหมือนจะเป็นห้าสอง ห้าสองเจ็ดนะครับ มองไกลๆเหมือนเป็นห้าสองเจ็ด แต่มองใกล้ๆเหมือนเป็นห้าแปด ห้าแปดสองอย่างเงี้ยนะห้าแปดเจ็ดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วครับเดี๋ยวกลับไปดูเลขทูปกันก่อนนะครับ กลับไปดูเลขทูป ตัวที่หนึ่งชัดเจนนะครับเลขสามสวยทีเดียวนะครับ เป็นเลขสามที่สวยสะอาดนะครับ ตัวที่สองเห็นหัวแวบๆนะครับยังไม่มานะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ มารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวเลขนำโชคหรือเปล่านะครับ สาธุพ่อปู่แม่ย่านะครับ ไม่เคย ไม่เคยดู ขอดูหน่อยนะครับ เผื่อจะมีตัวเลขปริศนา โผล่ไว้แถวนี้นะครับให้ได้มีโชคมีลาภกันนะครับ มีไหม อืม ก็เหมือนจะเป็นเลขห้านะ เหมือนจะมองเห็นเป็นเลขห้าห้าเลขห้าเลขเจ็ดอะไรประมาณนี้ นี่ครับพ่อปู่เป็นรูปปั้นพ่อปู่แม่ย่านะครับ ก็น่าจะมีคนนำมาถวายเอาไว้ที่วัดนะครับ ขอดูหน่อยนะสาธุพ่อปู่แม่ย่า นะครับ ขอขมาลาโทษนะครับถ้า นะ ขออนุญาตพ่อปู่แม่ย่าขอดูอืม เหมือนมีตัวเลขเลยครับ เห็นไหมครับบนสบายพ่อปู่นั่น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 นะครับ เหมือนจะเป็นเลขหกเลข หก หกห้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมใกล้ๆดูนะครับ เดี๋ยวขอยืน ดูเลขทูปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูตัวเลขบนพ่อปู่นะครับ เดี๋ยวมันจะ ขาดตอนนะครับสำหรับเลขทูปนะครับ คือเลขทูปนี้ต้องดูนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมี ตัวเลขปริศนาโผล่ขึ้นมาให้เห็นนะครับตอนระหว่างที่ ทูปกำลังจุดอยู่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวกลับไปดูตรงสบายของพ่อปู่อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้แอดมินเห็นเหมือนมีตัวเลขนะ เดี๋ยวจะได้ซูมใกล้ๆดูนะครับขอพ่อปู่แม่ย่าเผื่อพ่อปู่แม่ย่าจะให้โชคนะครับ แอดมินก็ไม่เคยดูนะ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ซูมเข้ามาดูพ่อปู่แม่ย่านะครับนี่ครับเห็นเหมือนมีตัวเลขนะครับอยู่บนสบายของพ่อปู่เนี่ยเหมือนจะเป็น เลขหกชัดมากๆเลยนะครับยังมองไกลๆเหมือนจะเป็นหกเจ็ดนะ หกเจ็ดห้านะ นะครับมองไกลๆเหมือนจะเป็นหกเจ็ดห้านะครับ เอาละครับตัวที่สองนะครับเลขทูปตัวที่สอง ก็ชัดเจนนะครับเลขสี่นะครับ เลขสี่นะครับอาจจะไม่ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เป็นเลขสี่ที่ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณของงวดที่แล้วนะครับที่แอดมิน ขอตัวเลขนำโชคนะครับ งวดนี้แอดมินก็ ไปลองเสี่ยงทายที่หัวเรือนะครับ หัวเรือเมื่อเมื่อสักครู่ก็เห็นมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขบนหัวเรือนะครับ มองพอ เหมือนจะเป็นเลขห้านะ ที่แอดมินเห็นเนี่ย ที่ชัดๆกว่าเพื่อนเลยนะครับ เหมือนมีเลขห้าเลขแปดเลขสองเลขเจ็ด ทำให้เจ็ดก็หนึ่งแล้วนะครับ เอาละครับตัวเลขทูปตัวที่สามมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับน่าจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นเลขหกนะครับแบบนี้ นะครับ อ่ะแอดมินพาไปดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอดีดูระหว่างรอเลขทูปตัวที่สามนะครับ ก็ดูตัวเลขตัวนี้เสร็จเลขทูปตัวที่สามก็น่าจะมาพอดีนะครับ ตกน้ำมันนะครับเนี่ยแอดมินมาดูใกล้ๆแล้วนะครับ เป็นหัวเรือที่ตกน้ำมันนะครับ แอดมินไม่เคยมาขอบริเวณนี้เลยนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แอดมิน มาขอกับสมเด็จท่านบริเวณนี้นะครับก็ ขอให้เป็นตัวเลขนำโชคงวดนี้นะครับ นี่นะครับแอดมินลองรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเลขห้าก็ยังอยู่นะครับเลขห้าเลขสองชัดขึ้นนะครับเหมือนเป็นห้าสองห้าหรือห้าสองเจ็ดนะครับ เอาละครับ เด็กทูบตัวที่สามมาแล้วนะครับก็ครบสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นเลขหกนะครับ เป็น หกสี่สามนะครับ หรือว่าสามสี่หกนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หกสี่สามหรือสามสี่หกนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับตรงนี้ แอดมินก็มาลองเสี่ยงทายดูนะครับสำหรับ เรื่องราวของตัวเลขนำโชคนะครับที่ วัดกู้นะครับ ขอกับพระนางเรือร่มนะครับ ก็มาลองลุ้นดูนะครับว่าเลขธูปเสี่ยงทายจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าตัวเลขที่อยู่บนเรือนะครับจะให้โชคนะครับ ก็ลองดูนะครับงวดนี้ ตัวเลขบนหัวเรือนะครับแล้วก็ตกน้ำมันด้วยนะ นะครับแล้วก็มีความพิเศษนะครับแอดมินเห็นบริเวณตรงสบายของพ่อปู่แม่ย่านะครับในศาลด้วยนะครับ อันนี้ก็เลขหกชัดมากๆนะครับ นะครับเลขหกเลขห้าเหมือนจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ที่แอดมินเห็นนะครับ หกเจ็ดห้าหรือเปล่านะครับลองดูแล้วกันนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณที่มารับชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินขอเรียนว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับแล้วก็ข้อมูลตัวเลขนะครับ ก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ วันนี้ลมลมดีจริงๆเลยนะครับเหมือนจะเป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ ตัวเลขจะให้โชคนะครับ เลขธูปปริศนา เหลือศูนย์แปดสี่แปดนะครับ นะครับลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านอาจจะมาขอตัวเลขนำโชค งวดที่แล้วนี่โอ้โห จิ้งเหลนนะ จิ้งเหลนวิ่งผ่านมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีเลขทูบศูนย์สามอยู่โอ้โหไม่น่าเชื่อนะเข้าศูนย์สามจริงๆด้วย นะครับ จิ้งเหลนบอกโชคนะงวดที่แล้วนะครับ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น เหมือนรูปปั้นน้องกุมารแขนจะหายไป เอ๊ะเหมือน เหมือนไม้เรือตรงนี้จะหายไป เนี่ยครับ เออใช่ใช่ใช่ครับเหมือนไม้ไม้บริเวณ
ตอนแรกจะไปเช้า ปกติผมจะเก็บมา เก็บมาสองสามวัน
<laughs>